และลุคใหม่ของป้าแตนลุงพลไม่เคยใส่คาวบอยและอีกงานหนึ่งฮะวันที่ห้ากุมภานะครับ
ค่อยมีอยู่ขบอยค่อย
อุ๊บวิริยะ Birthday Red Carpet ป้าแตนลุงพลเดินพรมแดงแบบเมืองคานเลยลุงพลในสูททักซิโดป้าแตนก็ราตรีเกาะอกหางปลายาวห้าเมตร งานนี้ชมพู่อารยามาเลยครับ ครับวันที่ห้ากุมภาพันธ์นะครับห้ากุมภาพันธ์ที่มหาวิทยาลัยนบัณฑิตนะครับเชิญ ยูทูบเบอร์ทุกคนไปร่วมงานได้สนุกสนานแน่รับรองงานนี้เรายกพรมแดงเมืองคานมาที่งานที่ส่วนวันที่สิบสองเหมือนเดิมครับเรายกรันเวย์มาไว้ที่กกอกกับ อ่ากกอก Family Fashion Week
กกอกแฟชั่นวีค นี่
พูดนะ นะครับ
อีกรอบค่ะกกอกแฟชั่นวีอีกรอบนึงค่ะ
Everywhere everyone is my runway Model Thailand กกอก Family Fashion Week พูดเลยพูดเลย
เป็น
ครับ
ความจำเชื่อม
เหรอ
ได้ว่าบ่ได้
แล้วจำสามีได้ป่ะ
ไม่ได้
เอาเดี๋ยวไปคว้าสามีใครไปเข้าห้องทำไง
พวกค่อยบ่มีชะมี
เหรออยู่คนเดียว
อ่ะ
สบายดีใช่ไหม
แมน
แมน
รีวิวให้พ่อแม่
และนี่นะคะก็คือบรรยากาศล่าสุดนะคะพี่อุ๊บวิริยะนะคะพาความสนุกสนานความเฮฮามาเยือนกกอกอีกแล้วค่ะ
อ่าอ่าอ่าของสุรินทร์นะคะ ใส่แล้วจะสวยงามตามท้องเรื่องนี่นางงามกกอกรุ่นไหนคะ
รุ่นนั้นพันปี
รู้สึกว่า ยายอุ่นรุ่นแรก
รุ่นพันปี
ย่าชีรุ่นสองป้าแตนรุ่นสามนี่นางงามบางกะปิ
นี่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 
มาแล้วคนได้กลิ่น
จุดแล้วเจ้าไปเห็นชกปรกหลาย
จะนี่นี่ จบหมาแล้วไม่จบคน ฮะ
ได้แล้วค่ะรีวิวแล้วพี่
อ่าอ่าอ่า ครับก็วันนี้อยู่ยาวๆเลยนะครับถึงวันจันทร์นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้แห่พระอ่า พระพุทธพระนาคาเนี่ยรำเองแล้วก็เดี๋ยววันจันทร์เรามีถ่ายผลิตภัณฑ์ยูทูบ
มีมีมีนางรำไหม
ค่ะ
เบอร์อยู่นะจะมีของแจกด้วยเพราะทางทางทางเจ้าของจะมีอ่าของแจกเหล่ายูทูบเบอร์ด้วยมาร่วมกันมีอาหารแจกด้วยนะฮะถ่ายกันที่นี่แล้วก็
ค่ะ
อาทิตย์หน้าถ่ายพรีเซนเตอร์อ่าเครื่องดื่มบำบำรุงนะมีลุงลุงพลป้าแตนพี่อุ๊บเดี๋ยวนี้ลูกค้ามานี่เลยลุงพลป้าแตนไม่ต้องเข้ากรุงแล้ว
โอ้เยี่ยม
แม่
อยู่
เลยเยี่ยม
เอา
ที่บ้าน
เลย
เอาบ้านกกอกเจริญ
ใช่ค่ะอยู่ที่กกอกก็สามารถรับงาน
เจริญได้ค่ะแมน
รับเงินได้เจ้าค่ะ
แมน
เดี๋ยวถ้ามีบทดีๆจะให้ป้าถอนป้าจำลองเล่นนะคะ
ให้ค่อยไปโฆษณาปุ๋ยบอก
เออ เดี๋ยวไปกระบี่จะจับ ไปกระบี่อ่าเดี๋ยววันว่างวันจะจับลุงพลป้าแตนใส่ชุดว่ายน้ำไปนอนผึ่งแดดแล้วก็
โอ
ตายไปใส่
ให้
้
ให้ลุงพลบรรจงทาครีมกับป้าแตนเรือนร่างรูปไหลริมชายหาดป้าแตนใส่ทูพีซลุงพลใส่อ่ากางเกง
อุ้ ย แอ
ชุดว่ายน้ำ บ็อกเซอร์ไม่ได้ไปทะเลมันต้องเป็นกางเกงในเลยว่ายน้ำ
อันฮัทฮัทละบอก ฮัทฮัทละบอก
นึกนึกภาพก็สยิวสยองกันนะป้าแตน ฮะไอ้ป้า
เออไปตรงนั้นไปตรง
ป้าอะไร ลืมชื่อไปลืมชื่อสวัสดีครับนี่นางงามอะไรเนี่ย
นางงาม
จากไหน
จากขอนแก่นค่ะ
ขอนแก่นนางงามไหมเหรอไหมที่ไหน
ค่ะขอนแก่น
นี่เป็นกระเทยเป็นชะนี
เป็นกระเทยค่ะ
สวยนะ
อ่าเป็น เอฟ ซี ลุงพล เอฟ ซี
ฉันว่ากกอกจะต้องแตกแน่เลยนางนี่มาฉันตายเธอ
รอ
นางนี้
เขารอถ้าพี่อุ๊บมาสองมือเลยจ้ะ
อ๋ออ๋อ
รอพี่อุ๊บมาสองวัน
มันวิ่งผัดเนาะ
อ่า
โอ้ได้ไปทอด
นี่แม่นี่ฟาดไปเมื่อคืนสิบคนแล้วฉันก็มาฟาดรับเหลือเดนหล่อน ดีนะสวยลูกสวย
บักนิก
ขยายผลแล้วบอกไอ้นางคนนี้เป็นใครจะไม่เห็นไม่กี่ก่อน
อันนี้เป็นลูกเขยหนูลูกสาวหนูอยู่
แล้วถึงกกอกยังคะ
ถึงกอกแล้วค่ะ
แล้วคนไหนเป็นพ่อของลูก หนูเป็นตูมเลยครับ โอ้ดีแล้วก็มาช่วยทำให้กกอก
อยากกิน
เจริญรุ่งเรืองเพราะว่าเดี๋ยวพี่จ่อยแฟชั่นถ้าว่างมาเดินนะคะวันที่ สิบสองธันวาเดี๋ยวคอนเซ็ปต์อย่างนี้เลยที่ต้องการชุดแบบนี้หน้าผมเป๊ะมาเลยค่ะเราจะยกรันเวย์จากกรุงเทพมาสู่กกอกกกอกจะต้องยิ่งใหญ่อลังการปังปุริเย่เฮ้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 พูดไหมพูดไหม
เฮ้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 ปังปังอะไรนะ บอกไม่รู้คุณแม่
อลัง
อารัง
ดัง
ดัง
ปังปุริเย่เฮ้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 
เฮ้เฮ้เฮ้
เฮ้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  อ๋อเหนื่อยได้ครับ นี่หน้าเจียวนี่มันหมูได้สิบโลแล้วหน้าดิฉันทอดไข่เจียวได้เอาเอาไข่
อ่ะเดี๋ยวให้พี่อุ๊บไปพักนะคะ
หน้าเลย เดี๋ยวพักผ่อนกันนะเดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวเราจะมีรำเดี๋ยวมีคิวเยอะเลยเดี๋ยวรำเพราะว่ายอดยอดยอดได้ตั้งเป้าแล้วได้ค่ะมาเลยค่ะ
โอเคค่ะ อ่าโอเคนะคะ
แต่งตัวอันนี้สวยหน่อยนะคะ
ค่ะ
นี่เป็นภาพบรรยากาศล่าสุดพี่อุ๊บนะคะ
น่ารักมาก
เดี๋ยวตาม
นี่เลยตัวนี้นี่ออกกล้องตลอดเลยตัวนี้นี่
เดี๋ยวนี้เดี๋ยว
อยู่ในซีนตลอดเลยนี่
ใครไม่เขากอดเดี๋ยวเขาก็เตะฉันหรอก
ยืนถ่ายรูปอยู่นี่
ไม่แต่ขอโทษกันโดนได้เขา
เจนิกเจนิกมารอรับคุณอุ๊บอยู่ครับเจนิก
โอเคค่ะดูแลตัวเองนะคะ
เอาให้อันนี้กินเถอะ
ค่ะ
ตำบักหุ่งบอลขายตำบักหุ่ง
ที่ไหนครับ รออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวขอล้างหน้านะอ่ะ แล้วหนูขายกับใครคะ
หนูขายอยู่บ้านแต่มือนี้พอได้มาขายของเพื่อนลูกตำบักหุ่งเห็นกินนะคะ
อ๋อดีดี
ค่ะ
ดีดีค่ะ โอเคนะเจอกันนะ ค่ะเดี๋ยวขออาบน้ำก่อน
ค่ะ
ถือหน่อยสิขอจะเอาถือถือถือ
พี่อุ๊บครับรู้สึกว่านี่จะรอแล้วกันจะชอบพี่อุ๊บสนิทเป็นพิเศษเลยเนี่ยเจ้านิกนี่นี่
กล้องมัวมัวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมเช็ดกล้องก่อนนะครับ
ทำไมหนูจะหมุนเป็น
มัวมัว
จ้ะแคทบล็อกนะคะแคทบล็อก
นี่
นี่
นิกกี้เดินได้เหรออ๋อนิกกี้เดินได้เหรอนิกกี้เดินได้เหรอไปไปหอมป้าจำลองทีนะ
ค่อยมาค่อยมีกิน
ถ้าจูบหมาได้เดี๋ยวให้ยี่สิบบาท
ขายวิดีโอค่ะเมื่อกี้
ยี่สิบบาทได้อยู่
หนึ่งสอง
มาตรงนี้เป็นตรงนี้ ลูกหนึ่งเขาเยงเขาเยงทำไมเพื่อ ไอ้ลูกหนึ่งไอ้ลูกหนึ่งลูกหนึ่งไอ้ลูกหนึ่ง
โอเค
เชิญเลย
โอ้ยโดนแกล้งไปเข้ากับหลุม
ครับลุง
ได้พามาพี่
ไปรูไหน
สวัสดีครับพี่อุ๊บสวัสดีครับ
เหนื่อยเดี๋ยวเจอกันครับ เดี๋ยวเข้าในก่อนนะ
ครับ
โอเคครับ
สำหรับ
ไปอาบน้ำแต่งตัวนะครับ
ไหน เดี๋ยวพี่อุ๊บจะเข้าไปพักผ่อนแล้วนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งผมก็จะ ไปจากไปที่จุดอื่นต่อนะครับ
ไปก่อนนะ
เดี๋ยวไปอาบแกไปอาบนะเดี๋ยวแกก็มา
แม่น
ใครจะผ้ามาให้เหรอ
โอ้ซื้อน้ำหนูเนี่ย เพราะว่าเขาก็ได้เห็น
เมื่อกี้นี้คุณอุ๊บไปแล้วนะครับ วันนี้สวยมากพี่อุ๊บเรานะครับ ใช่ครับ
เข้ามาแล้ว
นี่นะครับอันเนี้ย
ไปกรุงเทพว่าจะแวะหาอยู่
ประจำเขียนให้
เรื่องมาเดือนหนึ่ง
รับไปให้ ไปที่ไปเมื่อไหร่อยู่กรุงเทพ แล้วกลับมาวันไหน
ไม่ได้สามสี่ห้า
ไปที่กรุงเทพ
ไปทำอะไร เอาเงินที่ข่าวแบบนี้เราที่ข่าว
ไปหาหมอมาจะเมื่อนะหาหมอเนี่ย โอ้ย ไปหาหมอจากเมื่อ
บ้านโอ้ยบอ ไปอยู่เดียวแหละก็แบบไปดู เรื่องเราจะว่าต่าง
เขาบอกเขาบอกกอกจากเมื่อนะว่า
นะ
อยู่กอกจากเมื่อ
ส้มแพ้
ไลฟ์สดป่ะ
เป็นเดือนก็เลยเนาะ
ส้มแพ้ นี่ครับน้องเจ็กกี
เอาทำไมมันมืดเถอะพี่
มันก็มันมืดเลย
ปรับแสงเท่าไหร่นี่ปรับแสงหลายๆเบิ้ง ต้องปรับแสงเต็มมั้งอะพี่
ปรับตรงไหน
อ๋อก็ปรับแสงเต็มไง นี่ไงแจ้งเท่าไหร่
อุ้ยแบตก็หมดไวสิ
ไม่ก็จะดูความแจ้งมัน แจ้งอยู่นะ เอาลงเต็มก็ได้
ก็ยังมืดอยู่ มันอยู่ที่เลนของเราด้วยใช่ไหม
ใช่ พอสบายไหม ไปซื้อสบอวัดได้ไหม ไม่ได้สุดเลย ไปในเช้ารอบเดียว จบเลยไปนอนเลยผม
แต่ที่นี่ปวดท้องเฉยเลยนะไปได้
เมื่อกี้ตั้งสื่อคิวไปเดี๋ยวเจ้า
คุณอุ๊บมาแล้ว แค่นั้นแหละ
เรามาซื้อมาหมด ฉันซื้อซื้อให้เรามาอัปเดตงานอยู่ด้วยมาเด้อบอกแล้วว่าพี่อุ๊บมาอัปเดตตารางงาน แต่ไปถ่ายทันอยู่
สำหรับ ไลฟ์นี้คงต้อง จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมนะครับ ที ซี Channel นะครับ มีความคืบคืบหน้าสถานการณ์ใหม่ๆเดี๋ยวผม รายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ